วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยให้กับรถนิสสันฟรอนเทียครับ คันนี้ฮะใส่ล้อคู่ครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใส่ล้อคู่ มาดูกันนิดนึงรายละเอียดนะครับ เพลาลอยใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ยางนะครับนะฮะหลายคนเดี๋ยวจะถามอีกว่ายางเบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ยางน่าจะอยู่ที่ ไหนขอดูสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับ อ่ะล้อนะฮะ เมื่อคืนที่เราถ่ายคลิปไปนะครับเพื่อนๆหลายๆคน อาจจะบอกว่าเฮ้ยแก้มยางด้านในมันจะเบียดแป้นแหนบใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนล้อใหม่นะครับ แป้นแหนบห่างแล้วนะ ไม่เบียดนะครับให้ดู อ่ะ ให้ดูนิดนึงห่างเยอะนะครับไม่โดนละ เอาละตอนนี้ แป้นแหนบด้านในก็จะห่างประมาณนี้ครับนี่ให้ดูนิดนึง แล้วก็ยางด้านในนะครับตอนนี้เราเติมลมยางแค่เจ็ดสิบนะครับยางด้านในก็เกือบชิดนะฮะเกือบติดนะเกือบเลยแหละนะฮะ ถ้าจะให้ดีก็เติมสักแปดสิบก็ได้นะครับแปดสิบก็ยางประเภทนี้ก็น่าจะรับไหวอยู่ นะฮะ เป็นนิสสันฟรอนเทียครับ อ่าอยากได้เป็นกระบะหกล้อจัดให้ครับ ชุดแหนบเรามีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับชุดแหนบเราจะมีเพิ่มเติมให้นิดนึง เราจะพาเพื่อนๆมาดูใต้ท้องกันนิดนึงนะครับชุดแหนบ ชุดแหนบเรามีเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับแหนบยี่สิบมิลข้างละสองแผ่น ลูกค้ามีแหนบเดิมมาแล้วสิบสองมิลสามแผ่นนะครับเราก็เติมให้อีกนะครับเพื่อจะให้รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นแล้วก็ใส่ตรงเตงสูงขึ้น เพื่อจะยืดช่วงระยะนะครับเพื่อจะให้แบกห้าตันได้คันนี้นะฮะ ต้องการแบกที่ห้าตัน ก็จัดให้ครับ ใส่ได้สบายๆเดี๋ยวเราจะยกน้ำหนักลงนะครับให้เหลือแค่ประมาณสี่ตัน และจะให้ลูกค้าลองได้ขับลองได้วิ่งกันนิดนึงนะฮะที่ไม่ใส่ห้าตันเพราะว่าเราไม่มีคอกหลังนะครับเดี๋ยวล้มขึ้นมายุ่งนะครับเราจะใส่สี่ตันแล้วเราจะลอง อ่าให้ลูกค้าขับดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอรรถรสนะครับลูกค้าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยน กระบะให้กระบะกว้างออกมานะครับลูกค้าจะทำกระบะใหม่ให้เขากว้างออกมาเพื่อจะให้รับกับล้อนะครับ โอเคเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ ใส่ล้อคู่ได้ครับ ล้อจะกระจายน้ำหนักออกเป็นสี่ล้อหลังแบบนี้ นะฮะ มีความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องยางสูง พูดง่ายๆว่าล้อหนึ่งเขาก็จะรับน้ำหนักได้น้อยลงนะครับถ้าเป็นล้อเดียวเนี่ยนะฮะการรับน้ำหนักของเขาก็เต็มๆนะครับ ถ้าเป็นล้อคู่ขึ้นมาเขาจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าครับ แล้วก็การขับขี่นะครับดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับจะไม่ค่อยโคลง นะฮะจะไม่ค่อยโคลงเคลงสักเท่าไหร่ โอเค อ่ะให้เพื่อนๆได้ยมโฉมกันนิดนึงนะครับ ให้ดูครับ ดูแบบเต็มๆแบบนี้ เป็นยังไงครับ กระบะหกล้อ <laughs> สวยงามครับ ใส่น้ำหนักกันที่ห้าตันนะครับ เห็นไหมครับ ใส่น้ำหนักกันที่ห้าตันกันไปเลย <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปหน่อย ให้ติดเสื้อหน่อย นี่ครับ อืม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ช่างบ่าวอยากถ่ายรูปครับนี่ครับ สวยงาม โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ